ยินดีต้อนรับคณะผู้นิเทศติดตามการเตรียมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนร่วมราษฎร์วิทยานุกูล ดำเนินการเปิดภาคเรียนที่ 2 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 มีจำนวนนักเรียน 199 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน ภายใต้การบริหารงานของนางนงนุช วงศ์วัชระโภคิน ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมราษฎร์วิทยานุกูล และนายชาญณรงค์ประภาวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมราษฎร์วิทยานุกูล ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนร่วมราษฎร์วิทยานุกูล ได้จัดการชั้นเรียนโดยยึดครูผู้สอนตามรายวิชาเอก นำทักษะอาชีพ เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน เป็นการนำความรู้มาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เห็นโอกาสในการหารายได้ระหว่างเรียน ด้านการบริหารจัดการทั่วไป อาหารกลางวัน และอาหารเสริม นม ได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลกะฮาด งบประมาณอาหารกลางวัน ได้รับจัดสรรเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 รูปแบบการดำเนินการ ครูจัดซื้อวัตถุดิบ และจ้างแม่ครัวประกอบอาหาร ส่วนอาหารเสริม นม ได้รับจัดสรรตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 และอุปกรณ์การเรียนได้ดำเนินการเสร็จสิ้นตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนร่วมราษฎร์วิทยานุกูล มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดี มีความสุข เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน อินเทอร์เน็ต เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้เรียน ทั้งในและนอกสถานศึกษา ตั้งแต่การเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน โดยได้รับความอนุเคราะห์ตำรวจ จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเนินสง่า มาอำนวยความสะดวกถนนหน้าโรงเรียน และให้นักเรียนที่ใช้จักรยานยนต์เข้าถนนหลังโรงเรียน มีการใช้กล้องวงจรปิดในการติดตาม ดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียน สนามเด็กเล่น อาคาร ระบบไฟฟ้า มีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอจากผู้เชี่ยวชาญ การป้องกันภัยธรรมชาติ ไฟป่า ในช่วงฤดูหนาว เนื่องจากโรงเรียนมีต้นไม้จำนวนมาก จึงได้นำใบไม้แห้งมาทำเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้ ยาเสพติดความรุนแรง การพนัน ใช้เครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน ตำรวจเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา และมีการดูแลติดตามนักเรียนที่มีปัญหา หรือมีแนวโน้มที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหา และช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล ให้จบการศึกษาภาคบังคับ การบริหารจัดการสถานศึกษาในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนร่วมราษฎร์วิทยานุกูล ได้มีการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับประถมวัย ให้มีความพร้อมด้านการอ่าน การเขียน และการฝึกกระบวนการคิด เพื่อส่งต่อระดับประถมศึกษา เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ผู้บริหารและบุคลากรได้รับการนิเทศภายในสถานศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละ 4 ครั้ง มีการนำปัญหา วิธีการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปรึกษา ผ่านชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อหาแนวทางร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ชั่วโมง มีการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาประถมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2567 ถึงพุทธศักราช 2571 ผลการประกันคุณภาพภายนอก เป็นไปตามมาตรฐาน นอกจากนี้โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อม เพื่อรับการประเมิน การสอนซ่อมเสริมนอกเวลา เพื่อการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ฝึกให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีในการจัดการศึกษา มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ เป็นบุคคลที่มีความพร้อมในการประเมิน RT NT ONET และ PISA ใช้แผนพัฒนาผลสัมฤทธิ์เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาต่อไป ขอบคุณครับ